เอาละครับมาสรุปอัปเดตกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับบอกเลยว่ารอบนี้ก็เป็นอัปเดตเล็กๆแต่ก็ประทับใจเนาะไม่ว่าจะชุด costume ใหม่นะครับไม่ว่าจะพลังเวทใหม่รวมถึงกิจกรรมต่างๆนะครับเกี่ยวกับสุ่มเครื่องร่อนแล้วก็อัดฉีดพลังเวทเนาะรวมถึงเดี๋ยวจะมีเทคนิคบอกช่วงท้ายด้วยนะครับเกี่ยวกับการเล่นกิจกรรมคูณสามนะฮะแล้วก็พวกของการเตรียมตัวหลังจากอัปเดตนี้เนาะว่าต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับไปดูกัน
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกเลยนะนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ อาร์ วี พับจี หรือว่า อาร์ โอ เอ็กซ์ รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากอาเล้ง GiMiNG นะครับ
สวัสดีครับพบผม RLeng GiMiNG นะครับวันนี้เรามาอัปเดต patch กันนะครับก็อัปเดตนี้ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์อัปเดตเล็กๆนะไม่ได้เยอะอะไรมากแต่ว่าก็ ประทับใจอยู่อย่างหนึ่งหลายหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับก็มีทั้งชุด costume ใหม่นะครับมาเริ่มเลยกันนะฮะก็มีชุด costume ใหม่เข้ามานะเป็นชุดอ่าต้องเรียกอะไรอ่ะนะครับนักรบแดนเถื่อนแดนร้างแดนร้างนะครับก็ชุดนี้เนาะนะครับผู้หญิงผู้ชายนะครับก็ชุดนี้บอกเลยว่าเอามาใส่แล้วก็สวยนะ นะครับอย่างตอนนี้ผมใส่เป็นชุดนี้อยู่นะครับสีขาว นะครับเปลี่ยนสีเอานะครับถ้าไม่เปลี่ยนก็ เป็นชุดแบบเมื่อกี้นะสีดำนะครับก็ชุดใหม่นะครับที่แจ่มก็คือ stat นะครับก็คือได้เป็น damage อาวุธสิบห้าเนาะถ้าสวมใส่นะครับแล้วก็ในการครอบครองได้ลด damage สามนะฮะอันนี้คือเรื่องแรกเลยนะครับ costume ก็ถ้าเติมนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทเนาะนะครับเติมเองนะครับแต่ถ้าเติม ACK Game Top Up อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทเนาะลองทักสอบถามราคากันดูได้นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะถูกกว่านี้หรือว่ายังไงก็ลองทักทักถามดูนะครับนะฮะยังไงก็เป็นการสนับสนุนช่องผมไปในตัวด้วยนะครับสปอนเซอร์นะครับอ่ะอันนี้เรื่องแรกนะครับต่อมานะครับเรื่องของพลังเวทนะครับมีการอัปเดตเพิ่มตัวพลังเวท หน้าสองเพิ่มเข้ามาสามช่องนะนะครับก็สามช่องนี้เลยผมก็ต้องเรียกว่า ทำพอใช้ไปก่อน <laughs> นะฮะ stat หลักๆนะครับที่เราจะได้จากพลังเวทสามช่องนี้นะครับก็จะเป็นโดยรวมก็คือเป็นลด damage นะครับถ้ารวมทั้งหมดแล้วเป็นสี่สิบห้านะครับแล้วก็ลด damage สี่สิบห้าแต้มเลยนะแล้วก็เป็น แม่นแม่นสามเอ้ยแม่นสี่นะครับแล้วก็ป้องกันสี่เนาะนะครับอ่ะมาดูกันนะครับก็กดดูได้เนาะเนี่ยก็เป็นลด damage สิบอันนี้เนาะช่องนี้นะครับสวยๆก็ลด damage สิบแล้วก็แม่นยำสี่นะช่องนี้สวยๆนะครับส่วนช่องสองเนี่ยอันนี้บอกเลยว่า ยากนิดนึงตรงที่ว่าต้อง stat เอ่อครบทองสามอันอ่ะถึงจะได้ลด damage ยี่สิบเนาะนะครับแล้วก็มี stat ป้องกันให้นะครับแล้วก็ช่องที่สามอันนี้หลักๆส่วนตัวผมเอาแค่ลด damage นะครับหรือถ้าได้สวยกว่านี้ก็จัดได้เนาะอันนี้เป็นลด damage ทักษะเนี่ยทนทาน damage ทักษะนะครับก็ลองดูนะครับผมผมก็หลักๆก็เอาเป็นลด damage มาก่อนแต่จริงๆอยากได้ป้องกันตรงนี้ด้วยนะครับแต่ยังสุ่มไม่ได้นะนะครับก็ตัวนี้มานะครับมันก็มีกิจกรรม support ในเรื่องของพลังเวทด้วยนะครับตรงนี้เลยนะครับผมทำเสร็จไปแล้ว พลังเวท อ่ะอันนี้เนาะก็อัดฉีดสองร้อยครั้งนะครับก็อัดฉีดพลังเวทช่องไหนก็ได้นะครับจะเป็นอันเก่าอันแรกอันเก่าอันแรกก็ได้นะที่ใช้ทองในการ craft น่ะ เออ พลังเวทเนี่ยอันนี้ก็ได้นะครับใช้แค่โลหะแล้วก็ craft แล้วก็ไป สุ่มพลังเวทอันแรกก็ได้เนาะนะครับเพราะว่าค่ารีแค่แสนเดียวนะครับสุ่มเล่นไปสองร้อยครั้งก็ได้ กล่องอัดฉีดพลังเวท สี่สิบกล่องแล้ว อ่ะตัวนี้นะครับบอกเลยว่าดีมากเนาะเลือกได้นะครับแจกสี่สิบกล่องก็พลังเวทม่วงสี่สิบครั้งนะครับแล้วก็เราจะได้ตัวหินตัวนี้มานะครับในการเอาไปสร้างของเนาะอันนี้เป็นกิจกรรมนะครับก็ เอ่อถ้าทำกิจกรรมอัดฉีดลูกแก๊สเราจะได้ทั้งหมดสามสิบสองชิ้นเนาะซึ่งจะเอามาแลกของได้ เอ่ออันนี้ก็ได้เนาะเจิดจ้าสิบเอ็ดโลอันนี้ก็ธรรมดานะสามอัน นะครับอันนี้ก็แลกได้ นะครับแต่หลักๆผมแลกอันนี้ไปก็คือเป็นตัวเนี้ยนะครับตัวไว้รีออฟของตัวธาตุนะครับถ้าเป็นรูนก็จะเป็นแผ่นรูนเนาะอันนี้เป็นแผ่นตัวธาตุนะครับก็มันยังหาซื้อได้ยากอยู่ผมก็เลยแลกไปสามอันนะครับแล้วก็เอามาแลกอันนี้เนาะที่เหลือ นะครับสองอย่างประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็อันนี้อันนี้นะครับอันนี้เป็นสุ่มฟ้าถึงม่วงเนาะนะครับผมก็แลกไปสองอันนะครับเพราะว่าความจริง ถ้าใครเติมเพิ่มจะแลกอันนี้ก็ได้นะนะครับแต่อันนี้มันก็โอกาสติด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะถ้าติดก็คือได้ตัวนี้นะครับรูนม่วงหนึ่งอันนะครับอืมก็ลองดูแต่ส่วนตัวผมแลกเป็นอันนี้เลยไม่ได้เติมเพิ่มเพราะว่าแพ็คที่เติมเพิ่มของเขาเนี่ยที่ใช้ในกิจกรรมเนี่ยมัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับผมนะเพราะว่ามันเป็นรูนพลังเวทเก่าอะนะครับอืมมันไม่ใช่อันใหม่ถ้าเป็นอันใหม่นี่จะจัดเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นอันเก่านะครับอืมอันนี้คือตัวพลังเวทเนาะกิจกรรมรอบนี้นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ อ่าเมื่อกี้รูนไปแล้วรูนพลังเวทอ่ะกิจกรรมสุ่มเครื่องร่อนนะครับตอนนี้ก็มีกิจกรรมสุ่มเครื่องร่อนด้วยนี่เนาะมีทั้งหมดสองกิจกรรมนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็สุ่มเครื่องร่อนอ่ากล่องเครื่องร่อนฟ้าสิบครั้งนะครับได้โมริออนแล้วก็ได้อะไรบินเก่าแล้วก็ตัวอะไรบินชั้นสูงสามอันนะครับก็ลองดูได้เนาะกล่องนี้กล่องนี้ นะครับ กล่องนี้เลย เอ่อ เครื่องร่อนอันนี้นะนะครับสิบอันนะครับ ก็ได้และกิจกรรมนะฮะแล้วก็อีกอันนึงเครื่องร่อนเหมือนกันนะครับผมทำไปไม่จบเนาะแล้วก็กะว่าจะทำ เท่านั้นพอนะครับตัวนี้เลยก็เขาให้สุ่มกล่องเครื่องร่อนม่วงนะครับเจ็ดครั้งนะครับจะได้อะไหล่บินชั้นสูงสามอันแล้วก็ที่ผ่านมาจะได้ตัวอะไหล่บินเก่าด้วยแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเขาให้สุ่มกล่องทองนะครับกล่องทอง ก็คือ กล่องเนี้ย อืม นี่เลยครับเนี่ยกล่องนี้เลยนะครับซึ่งในการ craft มันมีความยากอยู่ก็คือต้อง craft ลูกแก้วนี้ซึ่ง craft ลูกแก้วนี้ใช้เศษชิ้นส่วนอยู่ที่สิบอันสิบอันนี่ตกอันละเท่าไหร่ พันหกร้อย สิบอันก็หมื่นหมื่นเจ็ดแล้วนะหมื่นเจ็ดนะครับแล้วในการ craft ก็มีโอกาสติดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยไม่ทำครับทำแค่เอาอะไหล่บินเฉยๆเพราะว่าผมกะจะสุ่มเครื่องร่อนอยู่แล้วนะครับทำไปแล้วนะครับแล้วก็เกลือแล้วด้วย สุ่มเจ็ดสุ่มไปแปดกล่องได้เครื่องร่อนฟ้ามาสองนะครับอันนี้ผลการ สุ่มนะฮะแจ้งให้ทราบเฮ้ยมีคน drop อีกแล้วนะฮะอ่ะอันนี้เปิดกล่องนะฮะโอเคต่อต่อก็กิจกรรมสุ่มไปแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับมีกิจกรรมฟาร์มมอนในสมรภูมิทั้งสมรภูมิเก่าและใหม่นะครับเขาจะเพิ่ม rate ในการ drop ตัวแต้มนี้ด้วยนะครับเนี่ยนะครับเพิ่ม rate drop ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือปกติ drop สมมติตัวหนึ่งค่าตัวหนึ่งได้ร้อยแต้มเราจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับประมาณนี้นะครับเพิ่มมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ทำให้ฟาร์มเก็บแต้มได้ไวขึ้นเนาะนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็มี part ใหม่เข้ามาด้วยนะครับ part ใหม่ถามว่าคุ้มไหมนะครับ ถ้า part นี้ผมไม่ได้จัดนะนะครับได้ต้นน้ำม่วงหนึ่งอันเนาะอันนี้ก็ นี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ที่ผมมองว่าคุ้มก็จะมีตัวเนี่ยครับพลังเวท สองพัน เพชร สองพัน เพชรผมโฟกัสที่พลังเวทใหม่เนาะที่ไปออฟพลังเวทใหม่อันนี้นะครับเนี่ยรวมแล้วจะได้อยู่ที่ประมาณ สิบเก้า สิบเก้า เม็ดเนาะนะครับก็ไปสุ่มได้ สิบเก้า ครั้ง สองพัน เพชรถามว่าคุ้มไหมก็พอใช้ได้นะนะครับถ้าเทียบกับราคาพวกเพชรเอ้พวกแพ็คที่เขาขายโดยการใช้เพชรเนี่ยอย่างเนี้ย สองพันสี่ร้อย นะครับได้เม็ดฟ้า สามสิบ อันถ้าไป craft ต้องใช้โมริออนอีกเม็ดละห้าเนาะอันนี้ได้หกเม็ดนะครับก็ห้า หก ห้า หก สามสิบโอ้โหใช้โมริออนอีกสามสิบเม็ดก็แพงนะนะครับเมื่อกี้ part คือคุ้มแล้วอันนี้ก็ยี่สิบเม็ดเนี่ยใช้ต้อง สองพัน เอ่อ แปดพัน เพชรนะครับก็ นะครับ part ก็ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับพลังเวทนะนะครับแล้วก็มีอีก อ่ะ part พลังเวทไปแล้วอ่ะ part อันนี้ครับเป็นช่วยทำเครื่องร่อนเนาะถามว่านี่คุ้มไหมคุ้มนะนะครับ หนึ่งพันสองร้อย เพชรนะครับได้ตัวชั้นสูงเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สามอันเลยเนาะนะครับก็สุ่มเอ่อทำเครื่องเอ่อกล่องม่วงได้อันอันหนึ่งนะครับก็ลองดูนะผมว่าคุ้มใช้ได้ใช้ได้นะครับโอเคแล้วก็อันนี้ครับอันนี้ part ช่วยเปลี่ยนอาชีพนะครับถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะ สองพัน เพชรนะครับได้ตาเปลี่ยนอาชีพใหญ่เนี่ยสองอันนะครับหรือว่าถ้าใครอยากสายฟรีก็ค่อยๆเก็บเอาก็ได้นะแต่ว่าถ้าใครอยากไวหนึ่งหรือว่าขาดแค่สองอันนะครับก็จัด part ไปได้เลยอันนี้ สองพัน เพชรคุ้มนะดีกว่าไปซื้อเองในตลาดนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การ สำหรับ part ใหม่นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับอันนี้หมดและกิจกรรมอัปเดตรอบนี้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราจะมีมาแจ้งเตือนในเรื่องของสิ่งที่ต้องเตรียมตัวต่อไปด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้สมรภูมินะครับกำลังจะ refresh เป็นซีซั่นสี่ด้วยนะครับก็ reset เอ่อใกล้จะ reset แล้วก็คือห้าทุ่มของวัน reset ห้าทุ่มของวันพุธนะครับก่อนห้าทุ่มของวันพุธนะนะครับก็แต้มทั้งหมดนะครับแนะนำว่าให้ใช้ให้หมดในวันพรุ่งนี้อ่าในวันที่ในวันพุธนะครับในวันพุธที่สี่นะครับก่อนวันพุธที่สี่ตอนห้าทุ่มนะครับใช้แต้มให้หมดเนาะแล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือคืนนี้วันที่สามหรือวันที่ผมลงคลิปเนี่ยมันจะรีมันจะยังได้อยู่เก็บแต้มได้อยู่ยังไม่รีซีซั่นนะครับเออมันเดี๋ยวมันรีร้านค้ารีร้านค้าพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเริ่มงงโทษทีอ่าโทษทีครับเรื่องเรื่องรีแต้มนะฮะเอาวันที่สามอ่าคืนนี้ถูกแล้วคืนนี้ห้าทุ่มมันจะรีนะครับเอาโทษทีอันเนี้ยวันอังคารนะครับห้าทุ่มเนี่ยมันจะรีแล้วนะครับแต่ว่าพอรีปุ๊บเราจะไม่มีอันดับนะครับเออแต่ว่ามันจะมีของที่ต้องทำก็คือของยัดสมุดนะครับตัวนี้เลยที่จะพูดเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวนี้นะฮะเหรียญเนี้ยที่ใช้โอ้เหลือห้าชั่วโมงเนี่ยอันนี้อาจจะต้องรีบเก็บแต้มมันนิดนึงนะครับเพื่อเอา buff def ที่เราเคยยัดไว้นะครับเดี๋ยวห้าทุ่มปุ๊บตัวนี้จะหายไปนะครับเราก็คงต้องทำเก็บแต้มแล้วก็มาแลกคืนนะอย่างน้อยต้องเอา def กลับมาก่อนอ่ะเพราะว่าเราใช้ในการฟาร์มมอนนะครับก็มีอันนี้แล้วก็อีกอันนึงนะครับตัวตีบวกยัดสมุดตัวนี้กิจกรรมตัวนี้นะครับจะกลับมาอีกแล้วนะครับภายในสองอาทิตย์หรือสิบสี่วันนั่นเองนะครับก็เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมใบตีบวกกันไว้ด้วยนะครับก็สายฟรีก็ซื้อจากร้านค้าแลกเปลี่ยนตัวนี้นะครับวันละสิบอันนะครับก็เตรียมไว้ด้วยนะครับตอนนี้ในตลาดใบตีบวกก็ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่แต่ก็ใกล้แล้วนะครับทีแรกมีห้าเพชรเยอะมากตอนนี้ห้าเพชรหายไปหมดแล้วนะครับก็ลองดูนะนะครับก็ประมาณนี้เอามาฝากกันอัปเดตเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามและสามารถส่ง SEED เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปนะครับบ๊ายบายอุ้ยโทษทีนะครับแพ็คแพ็คแพ็คที่น่าสนใจรอบนี้นะครับก็ที่ผมมองที่น่าสนใจจะมีอยู่สองแพ็คนะครับก็คือแพ็คตัวนี้ สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า เนาะนะครับอัดฉีดพลังเวทอันนี้ได้เม็ดม่วงสามสิบเม็ดนะครับอืมแนะนำเป็นอันนี้ก่อนนะครับซื้อได้สี่ครั้งนะครับแล้วก็ต่อมาถ้าใครมีงบเพิ่มเติมหรืองบไม่จำกัดนะครับก็มาจัดตัวแพ็คไปไหนอ่ะอ่ะตัวนี้นะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับก็นี้ซื้อได้สองรอบนะครับก็อันนี้นะครับ สี่พัน บาทเมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้ สองพัน ถ้าเติม เอ ซี เค หนึ่งพันห้าร้อย อ่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ไอ้ยี่สิบห้า บาทนะครับอ่าแล้วก็อันนี้นะครับ สี่พัน บาท ถ้าเติม เอ ที เค ประมาณ สองพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับหรือ สองพันแปดร้อย นั่นแหละไม่แน่ใจลองทักถามมาดูได้นะครับก็อันนี้เติม เติมนี้เนาะนะครับก็ได้สี่ ห้าสิบ เม็ดนะนะครับผมโฟกัสกับพลังเวทใหม่นะครับก็ลองดูนะครับอันนี้ได้เพชรด้วยนะครับก็ลองจัดได้นะครับสองแพ็คนี้นะครับที่น่าสนใจนะครับในแพ็คนี้นะครับก็มาฝากกันนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายเจอกัน นะครับเสริมนิดนึงนะครับถ้าใครโยก ไอ ดี สามารถโยก ไอ ดี ได้นะครับตัวกิจกรรมกล่องพลังเวทสี่สิบเม็ดเนี่ยนะครับจะได้คูณสามเลยนะตอนนี้มีระยะเวลาเต็มคือเจ็ดวันตอนนี้เหลือประมาณหกวันกว่าแล้วถ้าทำกิจกรรมครบนะครับสี่สิบเม็ดเนาะแล้วก็ เอามาฆ่าผมแล้ว ทำคลิปอยู่อ่ะเออนะครับเนี่ยก็คือวันเนี้ยทำปุ๊บแล้วก็ย้ายเลยนะครับแล้วก็ย้ายเลยปุ๊บได้ทำอีกรอบนึงใช่ไหมติดคูลดาวน์ห้าวันแล้วก็ทำอีกรอบหนึ่งนะครับกลายเป็นสามครั้งนะครับรวมถึงพวกกิจกรรมอื่นๆด้วยนะแล้วก็ร้านค้าสมรภูมิร้านค้าต่างๆที่เป็นของรายรายเดือนรายสัปดาห์นะก็รีหมดนะลองดูนะครับก็เอามาฝากกันนะครับถ้าใครสนใจเรื่องการโยก ไอ ดี หรือยังไม่เข้าใจก็ทักมาสอบถามได้หรือมาถามใน live stream ก็ได้นะครับแล้วก็มีคลิปด้วยมีคลิปทำไว้ให้หลายคลิปแหละนะครับไปดูกันได้นะครับผมไป